นี่คุณหนูตัวจริงเขาขึ้นรถจ้า
โทรตามจอด คุณแม่สนุกไม่ไหวไง
นี่ดูสิ
หนูเลยต้อง
มีราชรถนะ โถพาไป
ตั้งไป หา โอ้ยเหนื่อยเหรอคะ วิ่งกับยุ้ยเร็ววิ่งกับยุ้ยเร็ว ไหนดูซิ ไหนดูซิเอาใกล้ๆหน่อยค่ะไปใกล้ๆยุ้ยกัน น่ารักจังเลยอุ้ยน่ารักจังเลยอะคุณอะ
อัปปาก้า
อุ๊ย
<laughs> อัปปาก้าเหนื่อยแล้วต้องอุ้มไปแล้ว
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
แซนดี้ไปไหนคะ แซนดี้ไปไหนคะ
แซนดี้ไปเที่ยว
โอ้โห
ออกกำลังกาย คนอ้วนจุงหมาอ้วนนะ
โอ้โห ไปแท็กซี่ยังไม่กลับบ้านเหรอ ไปลูกไป ไป ลูกกลับบ้านแท็กซี่